กลับมาต่อนะคะในเบรกที่สองของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะอ่ะช่วงนี้อยู่กับอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคุณผู้ชมนะคะราคาแท่งละสามร้อยห้าสิบบาทใช้ได้ประมาณสามเดือนนะเพราะพี่เต๋าใช้แล้วใช้จริงนะคะสามเดือนแท่งละสามร้อยห้าสิบบาทเป็นดำตัดทองลักชูมากๆนะคุณผู้ชมนะคะเจ้าของต้องบินมาจากญี่ปุ่นนะคะเพื่อมาทำพิธีปลุกเสกแล้วปลุกเสกไม่ได้เยอะนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวาเนื้อลิปช่วยช่วยฟื้นฟูริมฝีปากของคุณนะคะที่แห้งแตกนะคะให้กลับมาชุ่มชื่นมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะไข่ผึ้งธรรมชาติ shea butter น้ำมันมะกอกมีสองกลิ่นให้เลือกแต่กลิ่นหนึ่งรู้สึกว่าจะขายดีจนหมดไปแล้วนะคะเหลือแต่กลิ่นกุหลาบและมันมีอีกกลิ่นหนึ่งคือกลิ่นมะลินะคะหอมมากนะคะไม่ไม่มีสีนะคะทั้งสองทั้งสองแท่งไม่มีสีนะทั้งมะลิและกุหลาบนะคะใช้ได้ทั้งเพศหญิงเพศชายวิธีการใช้ก็ทาไปเสร็จปั๊บก็อธิษฐานเลยการเงินการงานความรักโชคลาภแล้วก็ดลบันดาลให้เขาหลงเสน่ห์เรานะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะหนึ่งแท่งราคาเพียงสามร้อยห้าสิบบาทซื้อสองแท่งลดพิเศษเหลือเพียงหกร้อยหกสิบหกบาทแถมฟรีการ์ดผ้ายันอภิมหาเศรษฐีรวยตลอดชีวิตด้วยเช่นเดียวกันปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับอารีเทียนะคะลิปมันเสริมสิริมงคล ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ ดาราสาวนางงามปอปลาพูดแล้วทำไมต้องคืนเงินสองล้านให้ลูกหมีรัศมีด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าคดีนี้เป็นคดีอาญาไปแล้วนะคะ ยังเป็นประเด็นร้อนเกี่ยวกับคดีนางแบบสาวลูกหมีรัศมีนะคะซึ่งเป็นนางแบบดังยุค เก้าสิบ ปัจจุบันเปิดโรงเรียนสอนเดินแบบ วี อาร์ Model นะคะได้ควงคู่มากับทนายเดชานะคะมาแถลงข่าวว่าตัวเองเนี่ยถูกโกงเงินนะคะถูกโกงเงินกรณีที่ไปให้นางงามอดีตนางงามและเป็นดาราสามีนักการเมืองชื่อดังนะคะอดีตนักการเมืองกู้ยืมเงินถึงสองล้านบาทนะคะแล้วก็จ่ายเป็นเช็คเด้งเนี่ยนะคะ ก็แถลงข่าวกันทั้งน้ำตาก็โอ้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์กันสุดพลังวังทองหลางนะคะล่าสุดนะคะดาราสาวกับสามีนักการเมืองนะคะเขาบอกว่าซึ่งก็มีทีมงานได้ติดต่อไปที่ดาราสาวนางงามปอปลานะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่กู้นั้นไม่ใช่ตนไม่ใช่ไม่ตัวที่ไม่ใช่ตัวนางงามนะคะแต่คือเพื่อนของเธอโดยเธอเป็นแค่คนค้ำประกันเงินสองล้านบาทเอาไปหมุนหนุนธุรกิจนะคะและสาเหตุที่ต้องค้ำให้เพื่อนเพราะเพื่อนยืมเงินดาราปอไปหลายล้านและเพื่อนจำเป็นต้องใช้เงินอีกสองล้านเพื่อไปหมุนหากได้เงินมาเมื่อไหร่จะเอาไปคืนและเธอเองยังบอกกับกับตัวเองก็ว่าถูกโกงด้วยนะคะตัวดารานางงามเนี่ยก็ถูกโกงด้วยห้าสิบล้านเกี่ยวกับธุรกิจการทำที่ดินใช่ไหมลันนะคะเขากำลังดำเนินคดีอยู่ให้ใจเย็นๆนะคะ ทำให้ไม่มีเงินมาคืนน้องลูกหมีดาราสาวก็ย้ำอีกว่าไม่มีใครคิดจะโกงไม่มีใครคิดจะหนียืนยันว่าจะใช้เงินคืนทั้งหมดนะคุณผู้ชมขานะคะแต่ทีนี้เนี่ยนะคะ ดาราสาวเมื่อดาราสาวปอปาพูดมันก็มีโจทย์เข้ามาหลายคนมันไม่ใช่แค่ลูกหมีอะเห็นลูกหมีเล่าให้ฟังในรายการอะ มันมีอีกสี่ห้าเจ้าโทรเข้ามาด้วยเขาก็โดนเหมือนกันน่ะ คือยังไงอะรันทีเนี้ย มันมีอีกสี่ห้าเจ้านะเธอ เขาบอกว่าก็ไปยืมเงินเขาเหมือนกันก็ล่าสุดก็นี่ไงอะไรเหงียนน่ะ เหงียนก็โดนแล้วก็บอกว่าโทรไปหาพี่ลูกหมีเพราะว่านั้นนั่งนั่งดูใน TikTok อะลูกหมีเขาบอกมีอีกสี่ห้าหกเจ้าโทรมาเหมือนกันว่าเขาก็ถูกเหมือนลูกหมี ก็ไปเคลียร์กันให้จบนะคะคุณผู้ชมค่ะคนในวงการเดียวกันนะคะ มาที่ข่าวนี้เป็นข่าวดังเมื่อเช้านะคุณผู้ชมนะคะสไปร์แรปเปอร์ดังถูกต้นสังกัดฟ้องเรียกค่าเสียหายหนึ่งอ่าสิบสี่ล้านนะคะ สิบสี่ล้านแล้วเขาจะเอาอะไรจ่ายวะนันลัน สิบสี่ล้านนะปัจจุบันเงินหายากขนาดนี้วันนี้ทนายเจมส์นะคะได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุนะสงสารจับใจเลยสำหรับน้องสไปร์นะคะนักร้องยอดกตัญญูโดนต้นสังกัดเก่าฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นสิบสี่ล้านได้รับหมายเรียกทั้งครอบครัวทั่วหน้าสามคนพ่อแม่ลูกเพราะว่าเด็กยังเป็นเยาวชนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องเป็นคนเซ็นแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยรวบสามคนนะคะตามคำฟ้องอ้างว่าน้องผิดสัญญาจ้างศิลปินทั้งที่ฝ่ายพ่อและก็น้องสไปร์ขอยกเลิกสัญญาไปแล้วก่อนจะผลักดันตนเองให้มีชื่อเสียงระดับโลกทีนี้เนี่ยการที่พ่อบอกว่ายกเลิกสัญญาไปแล้วเราก็ต้องไปดูรายละเอียดของสัญญาเนาะว่าทางต้นสังกัดเขาได้บอกเลิกด้วยหรือเปล่า เข้าใจไหมรัน ไม่ใช่เราไปบอกเลิกเขาฝ่ายเดียว ต้นสังกัดเขาได้ยกเลิกด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาดูในเรื่องของเอกสารเนาะงานเอกสารล้วนๆเลยนะคะงานนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะและอ้างว่าทางสไปซ์แบ่งรายได้โฆษณาจาก YouTube ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งล้านวิวจะได้ สองหมื่น บาท นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยยอดวิวเพลงนะคะทนได้ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านวิวนะคะถ้าหากเรียกค่าเสียหาย สิบเจ็ด ล้านบาทจะต้องมียอด วิวถึง สองพัน ล้านวิวและช่องก็เปิดรายได้ก็ไม่ใช่ของน้องสไปซ์แต่เป็นช่องของค่าย อะไรนะ Happy Train เหรอ ใช่ไหม เออนะคะอ๋อน้องคนนี้เหรออ๋อโตเป็นหนุ่มแล้วเนาะที่น้องสังกัดอยู่ณปัจจุบันหลังจากนั้นเนี่ยทางน้องทนายเจมส์นะคะเขาก็ต้องพาไปพาสู้ด้วยหลักฐานที่มีอยู่คือจริงๆแล้วเรื่องนี้โดยวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยนัดขึ้นศาลนัดแรกคดีนี้น่าจะเป็นคดีแรกที่ผมเคยเห็นศิลปินถูกต้นสังกัดเก่าฟ้องมันฟ้องกันเยอะค่ะแต่มันไม่เป็นข่าวเท่านั้นค่ะ ว่าเรียกเงินค่าเสียหายนะคะด้านทุนทรัพย์สูงกว่ามากขนาดสูงมากขนาดนี้คือจริงๆแล้วในเรื่องของการฟ้องน่าจะเป็นคดีแพ่งเนาะน่าจะเป็นคดีแพ่งนะคะ เออ มันต้องไปดูสัญญาน่ะว่าเราไปบอกเลิกสัญญาเขาเขาได้ทำหนังสือบอกเลิกสัญญากับเรากลับมาด้วยหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ได้ทำก็แสดงว่าเขาไม่ได้ยกเลิกสัญญา นะคะแต่คดีพวกนี้ไกล่เกลี่ยได้ค่ะพูดคุยกันได้ไกล่เกลี่ยกันได้ คือ เราบอกว่าเราเลิกสัญญาแล้วแต่ทางนั้นเขายังถือสัญญาตัวจริงต้นฉบับอยู่รันเข้าใจใช่ไหมเขาบอกว่าเขาไม่ได้เคยยกเลิกสัญญาเขายังถืออยู่ แล้วการเซ็นสัญญาครั้งหนึ่งเนี่ยกับเด็กเนี่ยเขาจะเซ็นกันประมาณห้าปี เซ็นห้าปี เรื่องจริงเซ็นห้าปีเขาเซ็นห้าปีสัญญามันจะมีอายุห้าปี ดาราหลายคนไปรับเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ หลายๆตัวไม่ได้เพราะว่ามีสัญญากับค่ายเก่า แล้วก็ห้ามรับตัวนี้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  คำว่าหนังสือยกเลิกสัญญาไม่ได้หมายความว่าเรายกเลิกไปแล้วแล้วเขาต้องตอบกลับมาด้วยนะว่าทำการยกเลิกแล้วเราก็ต้องเก็บใบนั้นไว้ด้วยนะรัน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาบอกเราบอกว่าเรายกเลิกสัญญาแต่ฝ่ายเดียวแต่ฝ่ายไหนเขาไม่ได้ยกเลิกสัญญาด้วยอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่รายละเอียดเนี่ยนะคะเราก็ไม่ทราบแต่คุยกันได้เคลียร์กันได้ไกล่เกลี่ยกันได้นะคะไกล่เกลี่ยกันได้คุยกันได้เคลียร์กันได้นะคะก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะสำหรับการคุยกันไกล่เกลี่ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสัญญานะคะแต่มันคุยกันได้จากประสบการณ์นะคะมันคุยกันได้ เมื่อเจอกัน ขอความเห็นอกเห็นใจขอความเข้าอกเข้าใจกันซึ่งกันและกันมันก็เกิดการคิดถึงวันที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นวันที่เซ็นสัญญากัน มันสามารถเคลียร์กันได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันละคุยเนี่ยมันก็ต้องคุยผ่านผู้ปกครองเนาะ เพราะตอนนั้นผู้ปกครองน่าจะเซ็นนะคะเพราะถ้าเกิดฟ้องสามคนก็แสดงว่าพ่อแม่ พ่อแม่เป็นคนเซ็นเพราะว่าเป็นผู้ปกครองเด็กนะคะมันคุยกันได้ค่ะนะคะขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับกรณีการฟ้องสิบสี่ล้านครั้งนี้นะคะไม่ให้มีอะไรขอให้เคลียร์กันได้นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ฝากไปด้วยนะคะนี่เลยนะคุณผู้ชมนะคะ อ่ะจะไปทำสัญญากับใครหรือว่าใครที่โดนต้องต้องเซ็นสัญญาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะจะเป็นการการันตีว่าเราจะมีงานและมีเงินเดือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เลยนะคะอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะเสริมเสริมเสน่ห์ในการพูดคุยนะคะเจรจาการงานการเงินความรักให้ลุล่วงนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวาตัวนี้เนื้อลิปทำจากธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องรอเจ้าของบินกลับมาจากญี่ปุ่นเพื่อทำพิธีปลุกเสกแล้วเราทำไม่ได้เยอะนะคะเพราะเจ้าของเขาเกรงใจท่านอาจารย์นะคะมีไข่ผึ้งธรรมชาติ shea butter น้ำมันมะกอกมีสองกลิ่นให้เลือกนะคะกุหลาบกับดอกมะลิแต่ว่าดอกมะลิขายดีมากจนไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะคะพี่เต๋าก็ไม่แน่ใจแต่วันนั้นเห็นแล้วว่าสวยมากสำหรับกลิ่นดอกมะลินะคะเป็นสีชมพูอ่อนๆแต่ว่าเวลาทาไปแล้วไม่มีสีนะคะแต่ว่าจะเป็นกลิ่นดอกมะลิหรือจัสมินนะคะ ราคาขายหนึ่งแท่งอยู่ที่สามร้อย ห้าสิบ บาทเท่านั้นเป็นดำตัดทองลักชูนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีโปรนะคะ ซื้อ สอง แท่งราคาเหลือเพียง หกร้อยหกสิบหก บาท และที่สำคัญเราแถมการ์ดผ้ายันนะคะ อภิมหาเศรษฐีร่ำรวยตลอดชีวิตให้ด้วยฟรีนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยสำหรับอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคล เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงหน้าเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้นะคะสำหรับนะคะการเปิดตัวมีรอบ Battle Black and White นะคะรอบกาล่าด้วยเช่นเดียวกันสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand ใครคือตัวเต็ง ใครคือนางปาด ใครคือมามืด ใครตัวคือตัวขโมยซีน ช่วงหน้าเจอกันแน่นอนพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ